ในปี สองพันสี่สิบเจ็ด โลกถึงจุดวิกฤต แต่ละประเทศได้ส่งยานไปค้นหาดาวดวงใหม่ และหนึ่งในนั้นก็คือ ยานของคนไทย
ยินดีที่ได้รู้จักทุกคนครับผม โอ้ อาหารเต็มตู้เลยอ่ะ การเดินทางครั้งนี้ของเราไม่อดตายแล้ว
เย่
ยอด เยี่ยมเลยกัปตัน
กินต่อดีกว่า
คุณวิเชียรคะ ลองส้มตำปูปลาร้าไหมคะ
โอ้ยขอบคุณครับ
เรากำลังจะเจอพายุสุริยะในอีกหนึ่งนาทีขอให้ทุกคนรัดเข็มขัด
มันผ่านไปแล้ว กระจอกมาก
พยานของเราอ่ะถูกออกแบบมาเป็นอย่างดีครับ
ตลอดการเดินทางหลายปี พวกเขาต้องเผชิญกับอุปสรรคมากมาย เช่น ยางแตก เอเลี่ยนโจมตี อุกาบาตพุ่งชน
อุกาบาต มีก้อนใหญ่กว่านี้ไหม
แต่พวกเขาก็รอดมาได้ และแล้วเมื่อพวกเขาถึงโลกใหม่ นี่คือสิ่งที่เขาเจอ อาหารแช่แข็งและอาหารกึ่งสำเร็จรูปมีโซเดียม ยิ่งกินต่อเนื่องยิ่งสะสมทำให้เกิดโรค อ่านฉลากก่อนบริโภคทุกครั้ง ลดเค็มลดโรค